สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Thai Guy Cooking นะครับ วันนี้นะครับผมจะทำไข่เจียวปูนะครับผมก็ เดี๋ยวใช้ไข่ไก่นะครับ ผมใช้สามฟองครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกฟองนึงเนี่ย ฟองที่สี่นะครับ ผมจะตีไว้ต่างหากนะครับ เอาไว้ เชื่อมรอยต่อของไข่นะครับ มันจะได้สวยๆนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับ ง่ายๆเลยครับ ต่อมานะครับก็ตีครับ เนื้อกรรเชียงปูนะครับ ก็จะใช้เป็นส่วนอื่นของปูก็ได้ แต่ว่าเนื้อส่วนที่อร่อยที่สุดของปูนะครับ ก็คือกรรเชียงนั่นเองครับ ตัวหนึ่งมีแค่สองชิ้นเท่านั้นนะครับ มันเลยแพงนะครับ ผมก็ ถ้า เห็นร้านไหนที่แบบว่า เอ้ย มีข้าวผัดปูที่มีเนื้อปูกรรเชียงใส่มันแน่นๆเนี่ย ไปกินเลยนะครับ คุ้มนะครับ แต่ถ้าร้านไหนทำข้าวผัดที่ใส่ปูเยอะแล้วไปใส่ส่วนอื่นใส่กล้ามใส่เนื้ออกใส่อะไรเงี้ยครับ ก็คือจริงๆมันไม่ไม่ได้ต้นทุนก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ ลองดูนะครับ เลือกทานเอานะครับ เราก็จะใส่เนื้อปูเนี่ยลงไปใน ไข่นะครับ แล้วเราก็เขี่ยนะครับ ผมให้ ปูมันไอ้ไข่มันเคลือบปูนะครับนี่ไข่เจียวปูนะครับ หรือปูเจียวไข่ก็ไม่รู้นะครับ ผม ครับ กระทะร้อนนะครับ แล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปครับ แล้วก็รอน้ำมันมันร้อนขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ครับ พอน้ำมันร้อนแล้วนะครับ ผม เราก็ ใส่ไข่ของเราลงไปเลยครับ แล้วเราก็ ค่อยๆ จัดทรงมันนะครับ ใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ต้องค่อยๆใช้ไฟอ่อนจนถึงกลางๆนะครับ กลางไปค่อนอ่อนนะครับ ก็ทอดไปเรื่อยๆนะครับ ผม นี่ครับ เราก็ม้วนมาเรื่อยๆนะครับ ผม เดี๋ยวมันจะค่อยๆเข้าทรงของมันนะครับ เนี่ย แล้วเดี๋ยวมันจะมีรอยแยกครับ เราก็เอาไข่มาประสานนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอม้วนอีกหน่อยนะครับ บีบๆมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เป็นการไล่น้ำมันด้วยนะครับ นี่ครับ เราก็พอมันเริ่มได้เซตตัวขึ้นมาครับ เราก็จะ นี่ครับ เชื่อมรอยต่อมันนะครับ เราก็ม้วนต่อครับ นี่ครับพลิกขึ้นมานะครับ มันก็จะได้อย่างนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราตรงไหนที่มันไม่สวยนะครับเราก็ใช้ อันนี้ครับไข่ประสานประสานไปเรื่อยๆนะครับต้องทอดแบบใจเย็นๆนะครับ สังเกตดูนะครับเนี่ยมันไม่อมน้ำมันนะครับเนี่ยน้ำมันยังอยู่ข้างนอกเกือบจะเท่าเดิมนะครับเราต้องบีบๆไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เขาจะคายน้ำมันออกมาด้วยนะ เนี่ยครับดูข้างล่างแอบดูสีก็ได้ครับเนี่ย มันยังไม่สุกใช่ไหมฮะเราก็ ทำทอดต่อไปครับ นี่ครับพอเรารู้สึกว่าเอ้ยมันใกล้สุกแล้วสีมันได้นะครับให้เราเร่งไฟนิดนึงนะครับ ให้เร่งไฟเพื่อไล่น้ำมันออกอีกนะครับ เราก็บีบไปนะครับ โอเคครับใช้ได้แล้วครับ เราก็ตัก ขึ้นนะครับผมไปพักไปก่อนนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับไข่เจียวปูนะครับ ใส่แบบปูเข้าไปเยอะๆทอดม้วนๆอย่างนี้นะครับต้องใจเย็นๆนะครับค่อยๆทอดไปเรื่อยๆนะครับผมไฟนี่ค่อนข้างไปทางอ่อนเลยนะครับถ้าไฟแรงเนี่ยมันจะ มันจะไม่เขาเรียกอะไรมันจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับแล้วข้างในมันยังนิ่มๆนะครับอันนี้กรอบนะครับผมลองหั่นดูนะครับ โอ้กรอบอยู่นะ นี่ครับ ให้ดูนะครับ นี่ครับ ไม่มีเลยครับน้ำมันเห็นไหม เป็นไข่กับปูล้วนๆดูฝั่งนี้สิ มีไหม ไม่มีน้ำมันอะไรไม่มีไล่ไปหมดแล้วไป เสร็จแล้วนะครับนี่ไข่เจียวปูของผมนะครับ ถ่ายให้ดูกันจัดๆไปเลยนะครับไม่มีอมน้ำมันนะครับก็ บอกไปหมดแล้วนะครับวิธีการทำทำยังไงนะครับทอดยังไงให้ไม่อมน้ำมันนะครับก็ใช้ไฟอ่อนนะครับอ่อนแบบ อ่อนไปทางกลางนะครับแต่กลางนิดเดียวนะครับเน้นไฟอ่อนนะครับแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่นะครับก็วันนี้ผมขอตัวลาไปทานไข่เจียวปูแบบจัดเต็มของผมก่อนนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ